สวัสดีค่ะ พบกับเจ้าโอภัทราพรเทพสุภาอีกเช่นเคยนะคะ กับรายการ Rama Idol on ที วี ค่ะ ช่วงนี้นะคะเจ้าโอกำลังหาข้อมูลเกี่ยวกับการลดกลิ่นอับของเสื้อผ้านะคะ ว่ามีวิธีไหนบ้าง เพื่อที่จะไปพูดคุยกับน้องๆจากทีมชีวิตดีดีโรงเรียนจุฬาภรณราชวิทยาลัยปทุมธานีนั่นเองค่ะ แน่นอนนะคะว่าน้องๆต้องเป็นหนึ่งในสิบทีมสุดท้ายของโครงการ Rama Idol คิดนอกกรอบรับผิดชอบสังคมปีที่สองค่ะ น้องๆจะมีวิธีการยังไงบ้างนะคะอดใจรอสักครู่เดียวค่ะ
โครงการ Rama Idol คิดนอกกรอบรับผิดชอบสังคมปีที่ สอง โดยคณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาลรามาธิบดี มหาวิทยาลัยมหิดล ซึ่งเป็นโครงการที่ให้ผู้เข้าร่วมโครงการรู้จักคิดที่เป็นประโยชน์ ได้มีการต่อยอดเข้าถึงชุมชนแบบบูรณาการ สร้างความร่วมมือกับหน่วยงานภาครัฐ เอกชนในพื้นที่ ทำให้ชุมชนมีความยั่งยืนได้ด้วยพลังเยาวชนไทยที่กล้าคิดสร้างสรรค์เพื่อสังคมค่ะ
ช่วงหน้านะคะเราจะได้พบน้องๆจากทีมชีวิตดีๆอย่างแน่นอนนะคะ ตอนนี้พักสักครู่ค่ะ
ก็ถ้ารวมๆแล้วก็ประมาณสองร้อยเก้าสิบบาทค่ะ
โอ้ก็ถือว่าไม่แพง
ค่ะ
ถูกมากๆนะคะ พี่ขอสองร้อยห้าสิบได้ไหมคะ?